สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องช่างบอยพระราม2นะครับวันนี้มารีวิวแผลใหม่นะครับอันนี้แผลใหม่เลยอันนี้น่าเล่นมากๆครับเป็นไฮโลอันนี้ยิ่งกว่าป้นอีกพี่ เป็นเหมือนไฮโลรีโมทเลยนะครับไฮโลรีโมทแต่เล่นนะครับจานวัดดวงนะครับพี่เล่นตัวนี้เล่นจานวัดดวงนะแล้วก็ฝาเป็นฝาวัดดวงตรวจอะไรไม่เจอทั้งนั้นนะครับฝาไปยืมฝาใครถ้วยใครมาเล่นก็ได้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอาจจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล่องเขาเรียกบอกว่าเป็นทุ่นนะครับอันนี้เป็นทุ่นเล่นยังไงนะครับทุ่นเล่นยังไงตรงนี้จะมีที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จไฟตรงนี้เป็นที่เปิดปิดนะครับเปิดปิด ส่วนตัวนี้นะครับ เวลาเล่นนะครับเอาจานใครก็ได้ตัวนี้เราจะไปฝังไว้ใต้โต๊ะใต้อะไรได้หมดนะครับแค่เอาตัวนี้ไปฝังนะครับไว้ใต้โต๊ะ จะเอาไปฝังไว้ใต้โต๊ะก็ได้นะครับสมมุติว่าเราเล่นอยู่แบบนี้เอาตัวนี้ไปฝังไว้แบบนี้นะครับก็ได้นะครับฝังไว้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ฝังไว้ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทไปเลยเป็นจานรีโมทไปเลยจะห่างได้ประมาณฝาไอจานประมาณ2ใบ3ใบนะครับเดี๋ยวผมจะลอง รีวิวความแรงให้ดูนะครับว่า พี่จะเอาไปห่างสมมติฝังไว้ใต้โต๊ะนี่จะห่างได้ประมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ อันนี้เอาลองใบ ไอ้นี่ก่อนนะครับลองแบบว่าไม่ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับ เราก็จะมาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์มันจะมีสวิตช์ให้เล่นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จกำลังจะทำถ่ายส่งลูกค้านะครับกำลังจะส่งลูกค้าแต่อันนี้เอามารีวิวให้พี่น้องแฟนเพจได้ชมก่อนนะครับเผื่อแผลใหม่ใครมีเหลี่ยมเอาไปเล่นได้นะครับพี่เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เล่นกับลูกยางนะครับเหมาะเล่นกับลูกยางลูกยางของเราสวยนะครับอันนี้คือรูปประกอบวัดดวงมองแบบนี้ไม่รู้หรอกครับ ว่าลูกไหนเป็นลูกไหนเห็นไหมครับ ลูกยางเราสวยครับมองตาเปล่านี่มองไม่รู้นอกจากไปจับจริงๆนะครับ ลูกยางลูกขาวนะครับอันนี้ วิธีการเล่นคือแบบนี้นะครับ เนี่ยคือกดแบบนี้แค่นี้เอง นะครับกดแบบนี้แล้วแรงนะครับเห็นไหมครับแรงไม่แรงกดกลับได้ครับเห็นไหมครับแค่นี้เองกดแบบนี้ ได้ แบบนี้ได้เห็นไหมครับอันนี้ลูกขาวนะครับว่าความสูงมันได้แค่ไหนอาจจะความสูงได้แค่ไหนเอาจานใบที่2ไปลองดูความแรงของมันนะครับความแรงของมันเห็นไหมครับกดได้เห็นไหมครับ กดได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับกดกลับเหมือนเดิมแรงนะครับ อันนี้แรงนะครับ ตรงกดได้ทั่วจานนะครับกดได้ทั่วจาน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมาลองดูใบที่3นะครับซ้อน3ขึ้นไป3ใบระยะห่างถือว่าสูงนะครับเนี่ยถือว่าสูงเราไปสอดไว้ใต้โต๊ะระยะห่างก็ประมาณนี้แหละครับถือว่าสูงนี่กด6นะครับอันนี้จะเป็นกดเอี่ยวนะครับเห็นไหมครับ นี่กด6นะครับ นี่กดเอี่ยวนะครับแบบนี้ส่วนจานเนี่ยใครจะเอาไปทุบไปอะไรไม่เจอครับเพราะเล่นจานใครก็ได้นะครับไปยืมจานใครมาเล่นก็ได้ฝาใครมาเล่นก็ได้แต่ลูกแค่ขอลูกกับทุ่นตัวนี้ต้องอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวลูกใสให้ดูนะครับ ลูกใส มาดูตัวลูกใสนะครับลูกใสจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของเราขายงานเกรดดีนะครับพี่งาน กะเลกะลาดไม่ได้ขายนะลูกใสของผมจะเป็นงานไต้หวัน นี่นะครับงานไต้หวันแบบนี้เลย ดูความสวยของลูกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับจะเป็นลูกนี้นะครับลูกงานนะครับ จะเป็นลูกนี้เป็นลูกงานนะครับกดได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นจานใบเดียวนี่จะแรงมากครับ สอนความสูงของมันนะครับว่าไปฝังไว้ใต้โต๊ะครับพี่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ แรงครับอันนี้แรงเอาไปฝังไว้ใต้โต๊ะนะครับเล่นดียิ่งกว่าปล้นอีกครับสมมุติว่าไฮโล สมมติไฮโลเนี่ย2 เมตรเนี่ย สมมติไฮโล2 เมตรเนี่ยเป็นอะไรก็ได้เขาเต็งต่ำผ่าปากอยู่เรากด6ขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ แค่นี้เหตุการณ์ก็เปลี่ยนแล้วเอาแค่ลูกเดียวพอพลิกได้แค่ลูกเดียวเหตุการณ์เปลี่ยนแล้วครับสมมติว่าเขาเล่น5 6 6สูงแบบนี้เรากดเอี่ยวมาปุ๊บก็เป็นต่ำแล้ว เรากด6มาก็เป็นสูงแล้วแค่นี้เอง เห็นไหมครับเป็นสูงแล้ว